สวัสดีสมาชิก ช่องเพจหางานทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาหางานกันเรามาอัปเดตตำแหน่งงานว่างกันครับ คลิปนี้ประจำวันที่ 22 มีนาคม 2563 นะครับ งานที่อยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ มีงานผู้ช่วยตัดผ้านะครับ มีงาน QC มีงานดูแลเอกสาร มีงาน Material นะครับ มี ตำแหน่ง FG นะครับ มีงานจป.วิชาชีพ มีงานฝ่ายผลิต แล้วก็มีงานแม่บ้านครับ ใครที่กำลังมองหางานเหล่านี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยสำหรับคนที่หางาน และช่องของเราอัปเดตงานเฉพาะจังหวัดชลบุรีแล้วก็ระยองเท่านั้นนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ บริษัท พีเคแอล Supply and Technology จำกัด รับสมัครพนักงานชายและหญิง หรือต้องบอกว่าชายหรือหญิงก็ได้เพราะว่ารับแค่ 1 อัตรานะครับ ถ้าผู้ชายมาสมัครก่อนก็ต้องรับผู้ชาย ถ้าผู้หญิงมาสมัครก่อนก็ต้องรับผู้หญิงแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ตำแหน่งงานผู้ช่วยตัดผ้าครับ งานสบายในห้องแอร์นะครับ มีอาหารกลางวันให้ 1 มื้ออิ่มๆ ผมชอบณจุดนี้ <laughs> ชอบตรงที่มีอาหารให้กิน 1 มื้อแบบอิ่มๆเนี่ยครับ ชอบตรงนี้นะฮะ คือก็คงจะต้องกินให้จุกกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> อยู่กันเหมือนพี่น้องครับ นี่เลยฮะ คือผู้ฝากงานมาลงมาแบบนี้เลยนะครับ เข้างาน 8:30 น.ถึง 17:30 น.มี OT ให้ทำครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ 0969289015 พิกัดร้านไปรษณีย์ตรงปั๊มเชลบึงวรกิจ นะครับ ชลบุรีครับ ปั๊มเชลบึงวรกิจนะครับ ที่ศรีราชานะครับ ถ้าใครดูคลิปมาเรื่อยๆ เดี๋ยว <laughs> ผมจะไม่ได้บอกจังหวัดนะครับแต่คือถ้าใครดูคลิปมาเรื่อยๆเนี่ย อาจจะเข้าใจสถานที่นะครับว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราจะไม่ได้ไปลงจังหวัดอื่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงปั๊มเชลบึงวรกิจก็อาจจะต้องนึกออกนะครับ เดี๋ยวถ้าใครนึกไม่ออกยังไงเนี่ย สอบถามเข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะฮะ ถ้าหมายถึงว่าคุณดูคลิปไปแล้ว ผมบอกพิกัดไปแล้วเนี่ย คุณไม่รู้จักพิกัดนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป เดี๋ยวเราจะ อธิบายให้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าหลายคนรู้จัก แต่ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไร คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้ ตอบคอมเมนต์ให้นะครับ งานต่อไปนะครับ บริษัทซองซอนไฮเทคจำกัดสาขา 2 เปิดรับสมัครพนักงานดังนี้ รับอยู่ 4 ตำแหน่งเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ QC 2 อัตรานะครับ คุณสมบัติเพศชายหรือหญิงอายุ 20-35 ปี วุฒิปวช หรือปวส หรือเทียบเท่า สามารถเข้ากะได้และทำงานล่วงเวลาได้ มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ แล้วก็ตำแหน่ง Material 2 อัตรานะครับ คุณสมบัติเพศชาย อายุ 21 ปีขึ้นไป ขับรถโฟล์คลิฟต์และใช้คอมพิวเตอร์ได้ สามารถเข้ากะและทำงานล่วงเวลาได้ มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ตำแหน่ง FG 1 อัตรานะครับ คุณสมบัติเพศชายอายุ 21-35 ปี วุฒิการศึกษา ปวส หรือเทียบเท่า มีประสบการณ์ทางด้านสต็อกหรือคลังสินค้า สามารถเข้ากะได้ และทำงานล่วงเวลาได้ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ดูแลเอกสาร 1 อัตรา คุณสมบัติเพศชายหรือหญิงครับ อายุ 21 ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษา ม.6 หรือเทียบเท่า สามารถใช้คอมพิวเตอร์ Microsoft Office ได้นะครับ สนใจกรอกใบสมัครได้ที่หน้าบริษัท หรือติดต่อฝ่ายทรัพยากรบุคคลหมายเลขโทรศัพท์ครับ 033 004 460 ครับ งานต่อไปบริษัทไฮแก๊ส เคท พลาสติกกรุ๊ปนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดประทานอภัยนะไฮแก๊สเคทพลาสติกกรุ๊ปประเทศไทยนะครับ โรง 3 EVAT ผลิตชิ้นส่วนตู้เย็นครับ โรงงานตั้งอยู่หลังนิคมปิ่นทอง 1 สี่แยกต้นโพด่าน 4 ครับ รับสมัครด่วนพนักงานฝ่ายผลิตเพศชายจำนวน 5 อัตรา คุณสมบัติเพศชายครับ อายุ 20 ปีขึ้นไป วุฒิม.3 ขึ้นไป สามารถเข้ากะได้ สามารถเดินทางไปทำงานเองได้ ค่าแรง 336 บาทต่อวัน สวัสดิการอื่นๆ มีค่ากะดึก 50 บาทต่อวัน ค่าอาหาร 25 บาทต่อวัน มีค่าอาหาร OT หลัง 20 นาฬิกาเป็นต้นไป 25 บาทต่อวัน ค่ารถ 20 บาทต่อวัน ค่าเช่าบ้าน 500 บาทต่อเดือน ผ่านโปร 3 เดือน เบี้ยขยัน 1,000 บาทต่อเดือน เมื่อผ่านโปร 3 เดือนก็จะได้เบี้ยขยันนะครับ ตัดวิกทุกวันที่ 25 ของเดือน เงินออกทุกสิ้นเดือน หากท่านสนใจเข้ามาสมัครได้ที่หน้าบริษัทวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ติดต่อสอบถามเบอร์ออฟฟิศก็ 038 340 157 วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา แล้วก็ 13 นาฬิกา30 ถึง 16 นาฬิกานะครับ งานต่อไปรับสมัครแม่บ้าน 1 คนด่วนครับ ขอคนที่ไปพักกินอยู่กับนายจ้างได้นะครับ นายจ้าง 2 คนแม่ลูก บ้านเดี่ยว 2 ชั้น หน้าที่หลักซักผ้ารีดผ้าทำความสะอาดบ้าน อาหารไม่ต้องทำครับ ไม่ต้องเลี้ยงน้อง รับ เพศหญิงอายุ 25 ถึง 50 ปี ขอคนสะอาดเรียบร้อยนะครับ เงินเดือน 10,000 บาท วันหยุด มีค่าแรงให้ 500 บาทนะครับ ขอคนพร้อมทำงานใครพร้อมเริ่มงาน พรุ่งนี้ส่งประวัติมาได้เลยนะครับคือด่วนสุดนะฮะด่วนสุดถ้าใครพร้อมทำวันนี้ใครพร้อมทำพรุ่งนี้ก็ส่งประวัติเข้าไปได้เลยนะครับที่ LINE ID ก็ GOO_HOME นะครับหรือโทร 0971460518 ไม่มีค่าสมัครนะครับ เน้นเลยนะครับว่าใครไม่พร้อม ทำอย่าโทรนี่ฮะเขาเน้นมาอย่างนี้เลยนะครับพิกัดชลบุรีบางละมุงครับติดกับขนส่งบางละมุง งานต่อไปบริษัท PM ศิลาเลิศจำกัดเปิดรับสมัครพนักงานตำแหน่งจป.วิชาชีพ1ตำแหน่งครับ ปฏิบัติงานที่แหลมฉบังมีประสบการณ์อย่างน้อย3ปีด้านงานถังน้ำมันหรือธุรกิจปิโตรเลียมครับสนใจติดต่อสอบถามโทร 0819835144 คุณพิรดา HR นะครับ งานต่อไปครับรับสมัครพนักงานจำนวนมากระยองเวิลด์กรุ๊ปครับบริษัทซูมิริโกอิเทิลรับเบอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทญี่ปุ่นผลิต ยางกันกระแทกในรถยนต์นะครับ รับสมัครพนักงานทั้งชายและหญิงอายุ 18 ถึง 28 ปีวุฒิม.3 ม.6 ปวช ทุกสาขา วุฒิกศน.ก็สามารถสมัครได้นะครับเพศหญิง ความสูง 162 เซนติเมตรขึ้นไปเพศชายความสูง 160 เซนติเมตรขึ้นไปเดี๋ยวบอกจุดนี้ขยายความจุดนี้ก่อนนะครับผมเคยสอบถามเข้าไปที่ HR แล้วก็บริษัทหลายๆบริษัทว่าทำไมถึงต้อง ระบุความสูงของพนักงานเพราะว่าอุปกรณ์ครับบางงานเป็นงานยืนบางงานเป็นงานนั่งก็จริงแต่ฐานโต๊ะฐานอุปกรณ์ที่เขามีหรือลายผลิตที่เขามีเนี่ยนะครับคุณจะทำงานได้สบายก็ต่อเมื่อคุณมีความสูง ที่เขาจำกัดนะฮะถ้าใครเตี้ยอย่างเงี้ยมันจะต้องยกแขนมากมันจะต้องคือมันไม่ balance กับอุปกรณ์ที่เขามีนะครับนี่คือคำตอบคลายข้อสงสัยให้คุณด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนบอกว่า คนเตี้ยไม่มีสิทธิ์ทำงานเหรอคนอ้วนไม่มีสิทธิ์ทำงานเหรออะไรอย่างเงี้ยคนอายุมากไม่มีสิทธิ์ทำงานเหรอทุกหน่วยงานก็มีเหตุผลของเขาอย่างเช่นหน่วยงานนี้นะครับผู้หญิงที่สมัครจะต้องมีความสูง162เซนติเมตรขึ้นไปผู้ชายมีความสูง160เซนติเมตรขึ้นไป นะครับผู้ชายเตี้ยกว่าผู้หญิงก็ได้นะ <laughs> ต้องพ้นภาระทางการทหารแล้วนะครับ สามารถยืนทำงานได้นี่ไงเป็นงานยืนเห็นไหมฮะก็คือเลยจะต้องระบุความสูงเพราะฐานลายผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่หรือโต๊ะหรืออุปกรณ์เนี่ยเขาสร้างมาสำหรับคนที่สูงระดับนี้ขึ้นไปถ้าคุณเตี้ยแล้วคุณจะต้องยืนคุณจะต้องเขย่งคุณจะมันจะไม่สบายนะครับ ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะครับไม่มีกระดูกส่วนไหนของร่างกายแตกหักเงินค่าแรงออก2ครั้งทุกวันที่15และ 18 1 ปีขึ้นไปพิจารณาปรับบรรจุนะครับลักษณะของงานคุมเครื่องและจัดการเรียงชิ้นงานครับรายได้เฉลี่ย 17,000 ถึง 24,000 บาทต่อเดือนค่าแรงนะครับคิดแยกๆออกมาก็ค่าแรง330 บาทต่อวัน OT วันปกติชั่วโมงละ61 บาทนะครับมีรถรับส่งให้ค่าอาหาร50 บาทค่ากะเช้า50 บาทค่ากะดึก110 บาท ค่าครองชีพ35 บาท ค่าลักษณะงาน25 บาทเบี้ยขยันรายสัปดาห์100 บาทรายเดือน300 500 1,000 บาทต่อเดือนค่าเบี้ยขยันรายวัน50 บาทได้เฉพาะสาขาอีเทิร์นนะครับ เบี้ยขยันรายสัปดาห์และรายเดือนเริ่มให้ในเดือนที่ 5 ค่าเกรดงานนะครับ100ถึง500 บาทต่อเดือนเวลาทำงาน 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาแล้วก็ 19 นาฬิกาถึงตี 4นะครับทำงานเป็น 2 กะทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์บางเสาร์ก็มี OT ให้ทำนะครับส่วน OT จันทร์ถึงศุกร์มีทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ มี OT วันเสาร์นั่นแหละอย่างที่บอกไปถ้าคุณสนใจก็ติดต่อคุณออนนะครับ083 564 4464 คุณนุ่น 089 113 5657 แล้วก็คุณนัน 086 442 4956 ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับงานวันนี้ใครที่มองหางานว่างแล้วงานที่เราอัปเดตให้คุณมัน ตรงกับตำแหน่งที่คุณกำลังหารีบติดต่อไปนะครับมีคำถามส่วนไหนหรือต้องการให้เราหางานพื้นที่ไหนมาฝากคุณคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราจะหามาลงให้นะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าช่องของเรามีประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณด้วยขอให้ทุกคนโชคดีมีงานทำนะครับสวัสดีครับ